สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ Doctorcar นะครับวันนี้พี่หมอเอา trick ดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่เป็นเจ้าของรถ โดยเฉพาะท่านที่ขับรถเครื่องยนต์เบนซินนะครับจะได้ประโยชน์ไปแน่นอนอันนี้ใช้เฉพาะเครื่องยนต์เบนซินนะครับดีเซลไม่เกี่ยวเครื่องยนต์เบนซินนั้นมีทั้งหัวฉีดไฟฟ้าและก็ไม่ใช่หัวฉีดไฟฟ้าอันนี้จะเป็นหัวฉีดแบบไม่ใช่ไฟฟ้าก่อนนะครับในการเคาะ ก็คือเตรียมประแจไว้1ตัวที่ประแจไม่เกินเบอร์17นะครับอันนี้จะเป็นประแจตัวเล็กๆเบอร์14นะครับนี่แค่นี้เองครับก่อนที่จะเคาะเราต้องมาติดเครื่องก่อนนะฮะต้องติดเครื่องก่อน เห็นไหมครับเครื่องยนต์จะเดิน สั่นแบบนี้ฮะ นี่นะครับ คือการฉีด น้ำมันเชื้อเพลิงที่หัวฉีดฉีดไม่เป็นฝอยละอองนะครับเราก็แค่เอาประแจตัวนี้เคาะในแนวดิ่งนะครับ เคาะในแนวดิ่งห้ามเคาะข้างๆนะครับเพราะว่ามันจะมีโอลิงอยู่นะครับมันจะมีโอลิงอยู่ข้างๆถ้าเราเคาะข้างๆมันก็จะเอ็นไปเอ็นมานะครับเอียงซ้ายหรือเอียงขวาอันตรายมาดูกันครับเดี๋ยวจะเคาะแบบง่ายๆเคาะไล่ไปเลยครับมี4สูบก็เคาะ4สูบมี6สูบก็เคาะ6สูบนะครับเคาะแนวดิ่งเคาะอย่างเงี้ยฮะ ครั้งละ นะครับหัวหนึ่งสัก4 5 6 ครั้งนะครับเคาะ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  ครับ เบาๆนะฮะอย่าไปปึ้งปึ้งปึ้งนะฮะเคาะเคาะเบาๆนะครับ เนี่ยฮะ เคาะแค่นี้ครับ เห็นไหมครับดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เครื่องจะเดินนิ่งขึ้นนะครับ มาแล้วครับแค่นี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินทุกรุ่นนะครับเราจะต้องเคาะ แบบนี้ถ้ามีอาการเครื่องโยน นะครับหรือว่ามีสะดุดเป็นบางครั้ง เราจะดูองค์ประกอบโดยที่ว่าไปดูที่ท่อไอเสียตอนเครื่องเย็นๆนะครับตอนเครื่องเย็นๆก่อนสตาร์ทเครื่อง เราจะเอานิ้วไปป้ายที่ปลายท่อจะมีเขม่าดำๆนั่นคืออาการของหัวฉีดฉีดไม่เป็นฝอยละออง นะครับเดี๋ยวไปดูหัวฉีดที่เป็นระบบไฟฟ้า เราก็เคาะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะใช้เป็นตัวไขควงด้ามยาวๆแบบนี้เคาะนะครับ ไปดูกันครับ ตรงนี้จะเป็นหัวฉีดไฟฟ้านะฮะจะมีสายเห็นไหมครับจะมีสายเข้าไป นะครับก็จะเป็นรถรุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นปี 2000 ขึ้นมาจะเป็นหัวฉีดไฟฟ้า เป็นหัวฉีดแล้วก็มีไฟฟ้าเข้าไปเอาไว้เปิดวาล์วเพื่อให้น้ำมันเชื้อเพลิงพุ่งเข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเคาะเราก็เคาะได้เหมือนกันครับนะฮะถ้ามีที่เราก็จะใช้ด้ามไขควงนะครับเคาะเคาะเคาะนะครับแต่ถ้าไม่มีที่เราก็จะใช้เอียงๆห้ามเคาะตรงปลั๊กไฟเป็นอันขาดนะครับ ห้ามเคาะแนวดิ่งที่ปลั๊กไฟไม่งั้นเดี๋ยวปลั๊กหัวฉีดจะกรอบแตกนะครับตรงนี้ให้เคาะข้างๆนะครับอย่างเงี้ยฮะ กระตุ้นแค่เบาๆเบาๆเองนะฮะ มี4หัวก็เคาะ4หัวเลยครับเนี่ยข้างๆเอียงนะครับเอียงเครื่องมือหน่อยแล้วก็เคาะเคาะที่ฐานมันนะฮะอันนี้เคาะข้างๆนะครับถ้าเป็นหัวฉีดไฟฟ้าแต่ต้องเบากว่าตัวหัวฉีดที่เป็น หัวฉีดธรรมดาที่ไม่ใช่ไฟฟ้านี่นะครับคือประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับถ้าเกิดว่าช่างจะเช็คหัวฉีดเบนซิน ไม่มีประโยชน์ครับไม่ได้ประโยชน์อะไรนะฮะนอกจากว่าเราเปลี่ยนทั้งตัวเลยมันจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้แล้วก็เครื่องจะเดินดีอัตราการเร่งจะดีนะครับแล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้นี่คือทริคเล็กๆของพี่หมอ Doctorcar ง่ายๆครับประหยัดเงินในครอบครัวได้ในเรื่องของซ่อมรถครับ